MR. DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่ MR. DIY สาขาที่ 567 สาขาตลาดงามสง่าปราจีนบุรี มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 13 มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำความจุ 2,000 มิลลิลิตร จาก MR. DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 13 มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้ เท่านั้น ร้าน MR. DIY มีสินค้ามากมายกว่า 18,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าราคาถูกคุ้มเสมอที่ MR. DIY มากกว่า 500 สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 13 มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้ ที่ MR. DIY สาขาตลาดงามสง่าปราจีนบุรี เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำความจุ 2,000 มิลลิลิตร จาก MR. DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่ MR. DIY สาขาตลาดงามสง่าปราจีนบุรี อย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขา MR. DIY สาขาที่ 567 สาขาตลาดงามสง่าปราจีนบุรี ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 13 มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วน ชวนแล้วนะ